ขั้นตอนต่อไปครับเป็นการ ใส่กุญแจครับ เวลาเราเจาะรูเสร็จนะครับ ก็จะ รูที่ใส่กุญแจด้านหน้านะครับ หน้ากุญแจนะจะเป็นรูปเป็นโค้งๆทั้งสี่มุมนะครับ เราก็จะใช้ตะไบนะครับ ตะไบถูมุมด้านในนะครับ เพราะว่าด้านในมันจะเป็นฉากครับ อีกด้านหนึ่งมันจะเป็นโค้งๆครับฝาปิดเป็นแบบนี้ครับ เราจะใช้ตะไบถูครับ อันนี้ผมถูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาเทียบดูนะครับ มาเทียบดูในลักษณะแบบนี้นะครับ ว่า มันจะโค้งนะครับ โค้งเข้ากันเรียบสนิทนะครับ จะสวย ขั้นตอนต่อไปก็ผมก็จะใส่ ตัวกุญแจลงด้านใน ลงด้านในแล้วก็เอาฝาปิดหน้ากุญแจครับ มาปิด นะครับ โดยฝาปิดกับรูกุญแจที่ยึดน็อตด้านในมันจะครับ จะต้องตรงกันครับ เป็นแบบนี้ครับ ครับ อ่ะต่อไปครับ ผมก็จะ นำจากที่ทำไว้นะครับ มาขีดตรงที่รูกุญแจตรงนี้ครับ ขีดนะครับ ขีดทั้งสองด้านครับ แล้วก็ ด้านนี้ด้วยครับ นะครับ ทีนี้เราก็เอาฝากุญแจออกครับ เอา ตัวกุญแจออกครับ แล้วก็เทคนิคของผมก็จะมาขีดตรงกลางรูที่ยึดน็อตของตัวกุญแจด้วยครับ เป็นแบบนี้ครับ ทีนี้ก็ เอาตัวกุญแจครับมาเทียบกับรูที่เราขีดไว้ครับ แล้วก็ ขีดตรงรูที่ใส่กุญแจด้านในครับ มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็วัดจากตรงนี้ไป ด้านตรงกลางครับ ประมาณหนึ่งนิ้ว นะครับ ให้เข้าตรงกลางครับ ต่อไปเราก็ใช้สว่าน เจาะนะครับ เจาะไว้ทั้งสองด้านครับ โดยที่ผมวัดไว้แล้วครับ นี่ นี่ก็ใช้ดอกเจาะรูกุญแจครับ จะได้รูลักษณะแบบนี้ครับ ทั้งสองข้างต้องรูต้องตรงกันครับ ทีนี้เป็นขั้นตอนการใส่กุญแจครับ เราก็เอาตัวกุญแจใส่ก่อนครับ แล้วก็นำมา อ่า กุญแจครับ เราก็เสียบ ไว้ก่อนก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้สลักครับ เราใช้ค้อนตอกไปครับ อันนี้ด้านในครับ บิดได้ครับ บิดให้ตรงก่อนครับ ทีนี้ลองฝาปิดใส่แบบนี้ครับนะครับ เดี๋ยวเราต้องจัดให้ตรงก่อนนะครับ ถ้าหากว่ามันจะเพี้ยนนิดหน่อยครับ เราก็ต้องใช้ไขควงฮัด แล้วก็ จัดตรงนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ ยึดน็อตน็อตตัวนี้ครับ ยึดที่รูกุญแจครับ รูกุญแจตรงนี้ครับ เราก็ต้องใช้สว่านครับ อีกตัวนะครับ สองตัว นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ฝาปิดนะครับ มาปิดนะครับ แล้วก็ยึดน็อตตัวสั้นที่รู กุญแจตรงนี้อีกทีครับ นะครับ ทั้งสองตัวครับนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ในลักษณะ แบบนี้ครับ ก็ จะเรียบสนิทครับ ครับ ขอบคุณครับ เพื่อนๆสงสัยท่านใด สงสัยนะครับ ก็ สอบถามได้ เป็นช่างใหม่ๆที่เจาะกุญแจไม่ค่อยเป็นก็ นะครับ ดูในรีวิวนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ